มาครับ Dead by Daylight มาราธอน เล่นมาสี่ชั่วโมงแล้ว ไม่ได้เก่งขึ้นนะ เล่นเยอะๆ แพ้แพ้มาราธอน <laughs> ปึ๊บ ฉากนี้กูหาเครื่องไม่เป็นว่ะ เคยวิ่งวนอยู่สามสี่รอบหาเครื่องยังไงก็หาไม่เจอ อ่างานมาละ รถอะไรวะ อ่ะเจอ อ๋อโล่งใจ ปั่นได้ <laughs> ช่วงต้นต้นเกมนี่ขณะที่คนอยู่ครบ เราควรจะปั่นเครื่องที่อยู่กลางๆแมปไปนะ ตอนจบจะได้ชีวิตง่าย อ๋อฉายไฟฉาย อ่า ทำไมมันเหมือนวิ่งได้หลายครั้งวะ หน้าไดฮาร์ดครับ ปีนปีนหน้าต่าง มันดูภาคมวยอะ เครื่องไหนต่อเลยเพื่อน ตกลงเป็นตัวอะไรยังไม่รู้เลยนะ อ้าวชื่อแบงค์ว่ะ เป็นคนไทยว่ะ เฮ้ย มันแขวนในใต้ดินเหรอ มันลึกอย่างนั้นนะ อีกสองคนก็เป็นคนจีนว่ะ ท่าทางมึงจะไม่มีคนไปช่วยอ่ะ เจอแล้วอีกละ คือแรดนี่มันเป็นตัวยอดนิยมอะไรก็ไม่รู้อะ กูหาทางลงไม่เจอ อะเฮ้ย เฮ้ยทำไมมันวิ่งตามเรามาแล้วแมวไม่เด้งเลยวะ เป็นอะไรเนี่ยไม่ชอบมันตรงไหม แม่ง เหี้ยอะไรเนี่ย กูงงว่ะ ไอ้เหี้ย เป็นฆาตกรที่ออฟที่สุดละ ทำไมมัน แมวไม่เด้งวะ ทันไหม เหมือนจะไม่ทันว่ะเพื่อน มามันเฝ้าด้วยไง เล่นเหี้ยๆเออพอละ เนี่ยเจอแบบนี้นะ ไม่ต้องเหี้ยอะไรเลย กูกูลงห้องให้มึงเลย <laughs> กูก็รำคาญว่ะแม่ง เออ <laughs> ไอ้สารคิดว่ากูกลัวเหรอ ไอ้ห่ากูก็แค่กดเล่นใหม่มันจะทำไม <laughs> ว่าเราไงอะฮะ เขากลัวมึงกันเหรอไอ้เหี้ยแม่งเล่นเหี้ยๆแบบเนี้ยเออ